ทุกคนเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาที่เราต้องการจะผลิตสินค้าอะไรสักอย่างที่มีความซับซ้อนมากๆ พวกเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคำนวณ การวางแผนล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้ เครื่องจักรมากมาย108ต้องผลิตชิ้นนั้นและโยงสายพานมาเครื่องนี้ ต้องเอาไอ้นั่นมาผสมกับไอ้นี่ กว่าจะได้สินค้าที่เราต้องการจริงๆ ที่ท้ายสุดของปลายสายพาน มันช่างวุ่นวายมากเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ปัญหาทุกอย่างจะหมดไป ถ้าเราใช้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Satisfactory Production Planner เว็บไซต์นี้จะช่วยให้เราสามารถวางแผนสายการผลิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนๆสามารถกด search หาใน Google ได้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Satisfactory Planner เขาจะขึ้นมาเป็นลำดับแรกๆเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์ให้สังเกตที่มุมซ้ายบนของจอนะครับ เราสามารถที่จะเลือก Production Planner สำหรับการวางแผนผลิตสินค้า และ Power Planner สำหรับการวางแผนสร้างโรงงานไฟฟ้า ถ้าหากว่าเราเลือก Power Planner เว็บไซต์จะให้เราพิมพ์ค่ากำลังไฟฟ้าที่เราต้องการจะผลิตลงไป จากนั้นให้กดปุ่ม Go ครับ โอ้ เห็นไหมครับ เว็บไซต์เขาจะคำนวณทุกอย่างมาให้เราหมดเลย ว่ากำลังไฟที่เราต้องการเนี่ย โรงงานประเภทไหนใช้กี่เครื่อง วัตถุดิบมีอะไรบ้าง รวมไปถึงวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดครับ สะดวกมากๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Production Planner กันบ้างนะครับ ในส่วนนี้เว็บไซต์จะให้เราเลือกสินค้าที่ต้องการจะผลิต หลังจากนั้นให้เลือกสูตรการผลิต และใส่จำนวนสินค้าที่เราต้องการผลิตต่อ 1 นาที จากนั้นให้กดปุ่ม Go เหมือนเดิมครับ เว็บไซต์จะคำนวณทุกอย่างมาให้เราอย่างละเอียดเลย ทางด้านซ้ายจะบอกถึงวัตถุดิบขั้นต้น ขั้นกลาง by product พลังงานไฟฟ้าที่เราต้องใช้ทั้งหมด ตรงส่วนกลางและด้านขวาทั้งหมดจะบอกถึงลำดับการผลิต วัตถุดิบต้นทางและปลายทาง รวมไปถึงจำนวนเครื่องจักรที่เราต้องใช้ในแต่ละขั้น ขนาดของ foundation ความสูงของกำแพง มากมายไปหมดครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะในทุกๆ ส่วนเราสามารถที่จะปรับแก้ไข เปลี่ยนสูตรนั่นเปลี่ยนสูตรนี่ได้อย่างละเอียดมากๆครับ อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับ เว็บไซต์นี้ช่วยคุณได้มากจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้ทีนะครับ ลาไปก่อนนะครับ